พวกเราอยากให้เปิดด่านและปิดด่าน ฮะ โอ้โหมีใครบอกอยากให้เปิดยกมือ อุ้ยตายแล้วอย่างนี้ใครมันจะไปเปิดเล่า ใช่ไหม นี่
นายกรัฐมนตรีไทยยืนยัน จะไม่มีการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแน่นอนแล้ว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีไทยคุณอนุทินยืนยันนะครับ จะไม่มีการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแน่นอน ด้วยกระแส ประชาชนคนไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยให้มีการเปิดด่าน เดี๋ยวลองไปฟังคลิปท่านอนุทินนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ
พวกเราอยากให้เปิดด่านและปิดด่าน ฮะ โอ้โหมีใครบอกอยากให้เปิดยกมือ อุ้ยตายแล้วอย่างนี้ใครมันจะไปเปิดเล่า ใช่ไหม นี่ขนาดชาวขุนหาญชาวภูสิงห์ยังบอกให้ ปิดแล้วชายชาวไทยทั้งประเทศบอกให้ แล้วสุนัขตัวไหนจะกล้าไปเปิดเล่า อย่าว่าแต่สุนัขไม่กล้าเปิดเลยหนูยิ่งไม่กล้าเปิดใจเลย เพราะฉะนั้นเรื่องเปิดด่านไม่มีครับนะครับผมคนไทยนะครับ ผมนายกของพวกท่านครับ ไม่ใช่นายกของเพื่อนบ้าน ไม่ใช่นายกกัมพูชา
นี่แหละครับท่านอนุทินนายกรัฐมนตรี วลีเด็ดนะครับท่าทีลีลาในการหาเสียงถือว่าเป็นการหาเสียงไปในตัวนะครับ เวลาที่ผมดูคลิปคุณอนุทินเนี่ย ผมไปดูตรงไหนรู้ไหมผมไปดู วิธีการหาเสียงนะครับ ถือว่าก็มีลีลาอยู่นะมีลีลาแต่อาจจะไม่ได้สู้ นักการเมืองทั่วๆไปหมายถึงแกนนำ อ่าอื่นๆเปรียบเทียบใส่คุณณัฐวุฒิหรือ คุณจตุพรหรือบุคคลท่านอื่นๆนักการเมืองไทยนะ ถือว่า ก็มีลีลาอยู่นะครับอืม ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับถือว่าเป็นการหาเสียงผมว่านะ เวลาที่ผมดูคลิปแบบนี้เนี่ย ผม ผมมองการเมืองไทยแบบไหนรู้ไหม ยิ่งมันสะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของ หมายถึงว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของ เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่สามารถที่จะฝืนความรู้สึก ฝืนมติประชาชนได้ อ่า พูดถึงปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชา นะครับ ต้องมีการถามประชาชนว่าประชาชนให้เปิดไหม ไม่ให้เปิดไหม เออ มันก็ต่างนะ ต่างจากประเทศสปป.ลาวบ้านผม เออ ประชาชน ไม่มีสิทธิ์ถาม ไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น การตัดสินใจปัญหาแบบเนี้ย มันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ ประชาชน มีสิทธิ์แค่เห็นด้วยเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้คือ คุณอนุทินถ้ามองถึงในเกมการเมืองไทยก็ถือว่าในช่วงสี่เดือนก่อนที่จะมีการยุบสภาเนี่ย ต้องพยายามรักษาตัวเองให้ดูแบบดูดี ดูเท่ ดู ไม่มีความรุนแรงนะครับ อ่า ดูไม่สุดโต่งนะครับ ดูไม่ ดูไม่บ้าอำนาจนะครับ อ่า อันนี้คือตามมุมมองผมนะ ก็จะพยายามรักษาประคับประคองให้ ไม่ได้มีข้อละหาใดๆนะครับ ก่อนที่จะมีการหาเสียง อ่า ทีนี้เห็นมีข่าวบอกว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมใช่ไหมทุกท่าน ที่จังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่อีสานใต้นะครับ อ่า ถือว่าเป็นเขตของ อ่า ภูมิใจไทย เอาง่ายๆครับ ในอนาคตเขาก็พยายามที่จะ อ่า ยึดอีสานใต้ให้ได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ศรีสะเกษก็ยังมีสสพรรคเพื่อไทยอยู่นะ แต่ว่ามีการย้ายพรรคนะครับ ช่วงนี้ก็มีการย้ายพรรคสมาชิกของพรรคเพื่อไทย อ่า ที่อำเภอไหนนะครับ อ่า คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ทุกท่าน อำเภอภูสิงห์ไหม นะครับ หรือว่าราศีสไลนะฮะ ที่มีการ จะเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะครับ ที่เชียงรายเนี่ยนะครับ มีการเลือกตั้งซ่อมนะครับ พรรค พรรคประชาชนก็พ่ายแพ้ขาดลอยนะฮะ สี่หมื่นกว่ากับหมื่นกว่า อ่า พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าศรีสะเกษจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เลือกตั้งสสเขตเนี่ยมันพูดถึงวัดกัน อ่า ฐานเสียงในพื้นที่นะ นะครับ ว่าใครสามารถเจาะใครสามารถเข้าถึงประชาชนได้นะครับ อ่า ประชาชนก็จะเห็นอกเห็นใจนะครับ อันนี้คือเป็นการสไตล์การหาเสียง อ่า นักการเมืองในประเทศไทยนะครับ ทีนี้ครับคือมาพูดถึงในมุมมองของ อ่า กัมพูชานะครับ ที่ เฝ้าจับตาดูสถานการณ์ในประเทศไทยนายกคนใหม่ อ่า ก็ตอนที่คุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ก็คิดว่าไทยจะเปิดด่านนั่นแหละครับ กัมพูชาก็แอบหวังนิดๆนะครับ อ่า ฮุนเซน ฮุนมาเนต ทั้งพ่อทั้งลูกกันแหละ นะครับ แล้วก็ชาวกัมพูชาคิดว่าความสัมพันธ์จะกลับมา แล้วมันก็จะดีขึ้นกว่ารัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทย พูดถึงว่าปัญหาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา แต่คุณอนุทินก็ไม่สามารถที่จะจัดการใดๆได้ภายในสี่เดือน นะครับ เพราะว่าก็ต้องหาเสียง นะครับ อ่าถ้าไปทำแบบว่าอู้ผิดหูผิดใจประชาชนขึ้นมาเนี่ยภูมิใจไทยก็ อาจจะตกที่นั่งลำบากนะ นะครับ เพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยเปลี่ยนเกมใหม่ตอนแรกๆก็คือจะเปิดด่านให้ได้นะครับทั้งพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาชนที่โหวตใช่ไหมครับเขาก็มีการ อ่ามีนโยบายความคิดคล้ายๆกันเอาง่ายๆครับพูดกลางๆก็คือว่าจะเปิดด่าน แต่ในเมื่อว่ามันเปิดไม่ได้แล้วก็ต้องอ่านเกม มองถึงการเลือกตั้ง นะครับเอาปัญหาการเปิดด่านเนี่ยเอาเป็นเรื่องรองไปเลยนะครับไม่ได้เป็นวาระแห่งชาติ อ่าไม่ได้เป็นมติเอาไปไปพูดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐรัฐธรรมนูญแทนนะครับ สี่เดือนนะครับอดทนเอาครับพี่น้องครับพี่น้องคนไทยท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ มองถึงการเลือกตั้งมองถึงพื้นที่ของตัวเองนะครับ ขอให้พี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับออกมาเลือกตั้งให้มากที่สุดนะครับ ถ้าจะมีการเลือกตั้งในครั้งหน้าที่จะมาถึงนี้นะครับ อ่ารักพรรคไหนชอบพรรคไหนนะครับเลือกเต็มที่เลยนะครับ อ่าอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะฮะทุกท่าน การเมืองไทยนะครับมันก็จะได้มีประชาธิปไตยประชาธิปไตยมากขึ้น แล้วก็ทุกสิทธิ์ทุกเสียงก็มีสิทธิ์มีค่าเท่าเทียมกันหมดนะครับผมนี่สนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง นะครับทุกคนเราก็จะได้รู้ว่าประเทศไทยคนไทย มวลชนคนไทยเนี่ยต้องการให้ประเทศไปในทิศทางไหนไว้วางใจนักการเมืองพรรคไหนมากที่สุดนะครับอ่าแล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อ่า โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ